อ่ะพี่น้องใส่เสื้อผ้าตัวเก่าเนี่ยแหละ มือหนึ่งนั่งเทือกับแปดคลิป อันสิมาเว้าว่าน้องต้นคือใครให้ฟัง น้องต้นคือแฟนคลับแม่ยายน้อย ที่เบิ่งแม่น้อยใน YouTube มานานแสนนาน แล้วก็แม่น้อยไปเมืองไทยจำบ่ได้ว่ารอบใด และแม่น้อยขึ้นไปเชียงใหม่แม่น้อยสิไปไหว้พระเจ้าทันใจน้องต้นก็สิไปพอดี ก็เลยนัดเจอกันอยู่พระเจ้าทันใจ นั่นคือเป็นการเห็นกัน อ่า ครั้งแรกโตต่อโต หลังจากนั้นแม่น้อยบินไปเมืองไทยแม่น้อยก็ไปเฮ็ดผมไปร้านน้องต้นเนาะไปนู่นไปนี่ก็ไปหาน้องต้นนะคะ แวะเวียนไปทุกครั้งที่ไปเมืองไทยบอกะบอกะมาหลังๆนี่แหละค่ะ สสามเทื่อบ่จำบ่ได้พี่น้องกินยานี่นะเออมานี่ก็มีความผูกพันคุยกันทางเฟซทั้งนั้นทั้งนี้ก็มีความผูกพันกันมาซอยเหลือเจือจุนกันมาเรื่อง อ่า เครื่องรางของขลังที่แม่น้อยได้ก็ได้มาจากพะเยา ที่มาประสบความสำเร็จในรอบที่ช่วงมีปัญหานี่เนาะ แล้วก็ความสำเร็จที่บนบานขอไว้ก็ได้อยู่ที่ พระพิฆเนศอยู่อั่น พะเยาหน้าบขส ที่แม่น้อยได้ไปรำแก้บนได้กลับไปอีก แล้วก็ไปรำแก้บน ได้ซื้อชุดชุดก็มีที่มาที่ไปชุดนั่นก็ได้ไปได้อยู่ร้านขายผ้า อ่าในพะเยา ซึ่งเป็นหมู่กับน้องต้น น้องต้นพาแม่น้อยไปมื้อนั้นก่อนสิกลับ ก็เลยไปเบิ่งชุดแล้ว ร้านน่ะมันจะเป็นร้านขายผ้าเก่าเป็นไผผ้าสมัยโบราณหยังก็มีเดะแม่น้อยคิดว่าน่าสิมีร้านเดียวในพะเยาถ้าผู้ใดรู้จักร้านนั้นน่ะเป็นหมู่น้องต้นแล้วก็เข้าไป เข้าไปตอนนั้นบ่มีผู้ใดเดะ มีแม่น้อย แล้วก็มีบีบีบ่วะที่ไปกับแม่น้อยรอบนั้น หรืออาอ้อยจำบ่ได้ รอบนั้นผู้ใดไปกับแม่น้อย แล้วบัดนี้ก็มีอั่น น้องต้นแล้วก็มีหมู่น้องต้นทั้งหมดสี่คนอยู่ในร้านน้องต้นกับหมู่ก็เข้าไปคุยกันแม่น้อยก็เลยนั่งอยู่ในโซฟาแม่น้อยก็ไปย่างเบิ่งมันคือจั่งมีคนมากระซิบแม่น้อยนี่แหละเหมือนกับแบบ มีความรู้สึกว่าย่างไปมุมนั้นมุมนั้น และแม่น้อยก็ไปซื้อเสื้อผ้ามุมนั้นแม่น้อยก็เลยไปเบิ่งแม่น้อยเลยไปเห็นเสื้อ เสื้อไทยใหญ่บ่สีชมพูที่แม่น้อยใส่น่ะ มีความรู้สึกว่าตัวนี้มีคนกระซิบหูให้เอาตัวนี้ บ่ได้รู้ว่า มื้อนั้นน่ะบ่ได้พาไปซื้อเสื้อผ้าใดพาแม่น้อยไปรู้จักหมู่พวกเพื่อนฝูงพาไปแนะนำเออ เขาคุยกันอยู่เจ้าของเขากำลังสิจัดประกวดอยู่ในพะเยารอบนั้นคือกัน เขาก็ไปคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ หลังจากแม่น้อยกลับมาได้สองมื้อเขาก็สิมีประกวดบ่ล่ะแม่น้อยก็ไปได้เสื้อตัวนั้นมา น้องตัวยังถามอ้าวแม่แม่จะซื้อเหรอไม่รู้สิเอาจริงๆไหม มันเหมือนมีคนบอกว่าให้เอาตัวนี้ให้เดินไปมุมนี้ พากันขนลุกง่าวแต่แม่น้อยเว้าบัดนี้ บัดนี้ เอาถ้าแม่เอาเสื้อไปแล้วทำไมไม่เอาผ้าถุง แม่เดินหมดร้านแล้วแม่ไม่ชอบผ้าถุงน่ะไม่มีอะไรที่แม่ชอบเลยแล้ว เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าแม่มันมีผ้าทอมือของเอ่อ คนเผ่าที่อยู่เทิงเขาน่ะเขาทอมือแต่เป็นผ้าฝ้ายแม่จะเอาบ่แต่ว่าเป็นฝ้ายของชาวเขาเป็นการทอมือมันจะแพงแน่ น้องต้นอ่าหมู่น้องต้นก็เลยไปหยิบผ้าถุงมาอุ้ยหลายผืน หลายผืนมาก แม่น้อยมาสะดุดผ้าถุงตัวนี้สีเขียว ลายสีเขียว แล้วแบบพอจับแล้วขนลุกเลย เชื่อบ่ว่าในมื้อนั้น ผ้าซิ่นเก่าโบราณ หมู่น้องต้นก็เอามาให้ลองผืนนั่นน่ะเก่าจริงแล้วเป็นสภาพใช้งานเดิมๆเลย บ่ได้มีความรู้สึกว่าสิอยากได้แต่ตัวนี้จับแล้วเป็นของใหม่ผัดขนลุกก็เลยเอามาเทียบใส่กับเสื้อ บัดนี้หมู่หมู่น้องต้นเลยว่าแม่ก็ลองใส่ก็ได้ไม่เป็นไรแม่ไม่ชอบไม่เอาเลยก็ได้ไม่ซื้อสักชิ้นก็ไม่เป็นไรมาเยี่ยมลูก ก็เลยว่าไม่อะแม่อยากได้ ตอนนั้นก็ยังบ่ได้ฮู้เด้ว่าสิเกิดหยังขึ้นบัดนี้ก็ จนกลับมาร้าน มานั่งกินเหล้ากันนี่แหละกับน้องต้นกลับมาฮอดร้านแล้วมานั่งกินเหล้ากับน้องต้นก็เลยว่าต้น แม่มีความรู้สึกว่าแม่ได้แม่จะได้กลับมาพะเยาอีกรอบนึงนะ จริงอะดิแต่ว่าเด็กน้องต้นกับอัน เจ้าของร้านเสริมสวยบี ร้านเสริมสวยบีในพะเยาซึ่งเป็นเครือข่ายของเขาแหละเป็นหมู่เขาแหละร้านชื่อดังคือกัน ก็ยังเว้ากันว่าแม่จริงๆเลยเด็กน้อยอัน อยู่หันก็ได้ว่าแม่เป็นจริงๆจริงๆแม่คิดว่าแม่จะได้กลับมาพะเยาและรู้สึกว่าแม่จะประสบความสำเร็จนะ รอบนั้นคือรอบที่ ย่างผ่านไปผ่านเออไปกับอีบีบีจำได้แล้วไปกับอีบีบี ก่อนสิกลับ ก็เลยพากันย่างไปเซเว่นซึ่งว่ามื้ออื่นสิกลับมื้อนี้ก็เลยย่างไปเซเว่นไปซื้อของมากินหลังจากที่ออกจากร้านน้องต้นแล้วก็สิไปไปไปห้องพักเนาะ ก็เลยย่างผ่านพระพิฆเนศพระพระพิฆเนศนี่แหละก็เลยว่าโอ้ยอยากได้อันนี้ขอนได้จังซั่นจังซี่รู้สิกลับมารำถวาย ก็เลยได้ ก็เลยเป็นที่มาในการได้กลับไปรำถวาย เหมือนชุดน่ะเหมือนชุดที่ซื้อมาน่ะ มันเป็นลางบอกเหตุอยู่ แล้วก็เรื่องดอกทองน้ำมันว่านที่หลายๆคนได้จากแม่น้อยไปบ่ว่าสิเป็นในโซนยุโรปก็หลายประเทศค่ะที่แม่น้อยส่งให้หลายๆคนก็ประสบความสำเร็จกัน แล้วก็ เนาะรุ่นน้องอยู่ในเมืองก็หลายคนที่ประสบความสำเร็จที่ได้ของ เอ่อเครื่องรางของขลังรุ่นรุ่นนี้จากแม่น้อยไปแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยเนาะแฟนคลับที่อยู่เมืองไทยที่บูชาต่อจากแม่น้อยไปก็ประสบความสำเร็จกันหลายคนนะนี่ก็คือที่มาของน้องต้น แล้วก็ความผูกพันมันก็เลยเป็นมาจังซี่ แล้วก็เลยได้ ก็เลยเว้ากับน้องต้น แล้วน้องต้นกับบีบีนี่เขาก็ฮักกัน คือเอื้อยกับน้อง เขาอยู่ในเพศเดียวกัน แม่น้อยก็เลยว่าฝากน้องนำแน่ น้องต้นเลยว่า เอามาแม่ หนูจะดูแลมันเอง มันจะเป็นอะไรวะอิหยังสิก็จ่มแบบเวลาแม่น้อยมีปัญหาเรื่องบีบีจั่งซี้แม่น้อยก็จะคุยแต่กับน้องต้นเป็นหลัก ปัญหาของลูกนี่ก็จะคุยกับน้องต้นเป็นหลักเลยอะจริงๆบัดนี้ก็เลยตกลงกันน่ะน้องต้นเลยว่าเอามันมาแม่ ก่อนที่สิเอามันไปไอ้น้องต้นก็ยังถามมันจะออกจากกรุงเทพได้ไหมล่ะแม่มันจะไปอยู่พะเยาเมืองเล็กๆได้ไหมแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะถีบมันไปต้นหาเลย มันจบแล้วสะกิดกัน แล้วก็ไปแบบปึ๊บปั๊บแล้วก็สั่งแบบปึ๊บปั๊บอีต้นก็เฮ็ดแบบปุ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะคะ นี่ก็คือที่มาที่ไปแม่น้อยได้งานพะเยายานยนต์ทัวร์ตัวนั้นก็ได้แบบปึ๊บปั๊บพออารมณ์ปุ๊บปั๊บฉุนเฉียวก็ได้งานนั้นเออแล้วมาฮู้จักน้องต้นมันก็แบบแบบปุ๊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 บจังซี่ก็ในเมื่อลูกเฮาไปทำมาหากินอยู่อยู่พะเยาแล้วปกติแม่น้อยไปแม่น้อยก็ไปเที่ยวหาน้องต้นอยู่แล้วนะคะ มันบ่ได้เกี่ยวว่าไปเฮ็ดผม การเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการกินอยู่มันเบิดหลายกว่าค่าเฮ็ดผม แต่มีความรู้สึกว่าเฮาไปแล้วมีความสุขอะเฮาก็อยากไปเฮามีความรู้สึกว่าเออเฮาอบอุ่นเฮาได้ความรักจากลูกๆอยู่พะเยาหลาย อืมซึ่งลูกๆแม่น้อยส่วนมากก็จะเป็นเพศที่สามเลยอยู่พะเยา มีน้องแตงคนเดียวที่เป็นผู้หญิงก็ยังว่าที่เหลือเป็นเพศที่สามอืม ที่อยู่พะเยานี่ก็หลายคน ก็เลยมีความผูกพันนี่แหละ ก็ต้อง อันส่วนหนึ่งนี่ก็ต้องยกเครดิตให้น้องต้นค่ะ เพราะทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งใส่น้องเปิดอยู่ในร้านน้องต้นเป็นคนแบ่งมุมให้เอง ที่แรกน่ะ ที่แรกน่ะมีความคิดว่าเอาอีเอาอีกระเทยนี่ไปพะเยาก่อนหาที่อยู่มันก่อน แล้วก็หันไปเรียนรู้เฮ็ดผมกับน้องต้น แล้วก็ตอนนั้นน้องต้นบอกกับแม่ว่าสิไปเอาร้านอยู่ตรงหน้านั่นแม่นบ่ล่ะเปิดเป็นบาร์เบอร์ผู้ชายแล้วก็เปิดเป็นเฮ็ดเล็บบัดอีต้นมาเปลี่ยนใจ มันก็บ่ได้บอกแม่ มันให้มันก็มาพิมพ์ในกระดานร่วมว่าเอาโอเค เดี๋ยวยกตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้ขณะนี้ที่แม่น้อยนั่งเว้าอยู่นี่ น้องต้นเขาปิดร้านค่ะ ปิดร้านเพื่อ modify ร้านนะคะย้ายมุมครัวย้ายมุมสระผมออก เปลี่ยนแปลงสลับแล้วก็เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นมุมเฮ็ดเล็บนะคะ มุมเฮ็ดเล็บ ซึ่งเดี๋ยวให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะแม่น้อยก็แอบไปส่องอยู่ เห็นน้องต้นบอกว่ากำหนดต้องเสร็จวันเสาร์วันเสาร์คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้ววันอาทิตย์น่ะสิเป็นมื้อร้านปิด วันจันทร์เห็นว่าร้านเปิด ก็พอดีบีบีก็สิกลับช่วงนั้นตอนนี้บีบีอยู่กรุงเทพเพื่อมาซื้ออุปกรณ์เฮ็ดเล็บอยู่ค่ะ ยังบ่เสร็จนะคะ นี่คือที่มาที่ไปและความสัมพันธ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าบ่ฮู้อะมีความรู้สึกว่าบ่ได้คิดเลยว่าเจ้าของสิสิได้ไปอยู่เมืองเหนือหรือบ่ได้ไปอยู่แต่ว่ามันมีความผูกพันว่าบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่นั่นสมัยเป็นสาวมันไปด้วยเพราะอารมณ์วูบวูบหนึ่งความเดือด ความเดือดในความรู้สึกเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันไปได้บ่ได้ก็ค่อยว่าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องยกเครดิตให้น้องต้นค่ะ เพราะว่าแม่น้อยบอกแล้วว่า สิตีนสิถีบสิบกอกบเกิกสิฆ่ากันตายก็เอาเลยเด้อฝาก หมองสุดท้ายล่ะคันหมองนี้บ่มีล่ะก็คือสิบ่มีเผาแล้วก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ